สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกันในแมปรถไฟอีกแล้วครับผม
รถไฟวันนี้มีมาใหม่เพียบเลยนะขอบอก
ใช่แล้วอัปเดตมา 55 กับ 56 พี่ฝน
โอ้อันนั้นหน้าตาคุ้นๆชะมัดเลย
เฮ้ย อันนี้นี่พิกกี้
ใช่แล้วคุณหมูพิกกี้ผู้หิวโหยด้วยนะขอบอก
เอาละมาดูกันดีกว่าว่าคำใบ้มีอะไรกันบ้าง
เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
อันนี้อยู่กับคุณปู
คุณปูเหรอ
ใช่ อันนี้อยู่หลังบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังหนึ่งมีตั้งหลายหลัง
<laughs> หลายหลังมากเลยอ่ะ เอาละอันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพี่ชายชา
โอ้อันนี้แปลกๆโอ้เป็นนักมวยเหรอ
อันนี้นักมวยเหรอ เป็นนักมวยแล้วก็อันนี้อยู่ในฟาร์ม
อ๋อแสดงว่าคุณหมูพิกกี้เนี่ยหาง่ายสุด
ใช่ เพราะอยู่ในฟาร์มแล้วก็อยู่ที่ไหนอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก่อนอื่นพี่เอกจะไปที่นี่ก่อน
ที่ไหนอ่ะ
ไปที่หอคอย
หอคอยข้างๆประภาคารเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วคือหอคอยอันเดียวกันไหม
คนละอันกันต่างหากอันนั้นเขาเรียกว่าประภาคาร
อันนี้เรียกว่าประภาคาร
ใช่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องดูแลคนเดินเรือ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เอาละ เดี๋ยวกระโดดไปก่อน เขาบอกว่าอยู่แถวแถวประภาคาร
อยู่ตรงไหนของประภาคารกันแน่หรือว่าจะอยู่ข้างบน
ลองหมุนดูก่อน อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
พี่ฝนมาเอากุญแจก่อน
ไม่ต้องใช้แล้วพี่ฝน
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่เนี่ยตรงนี้
โอ้หาง่าย
มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าข้างในก็ง่ายหน่อยอะนะ
หาได้แล้ว
นี่ตัวอะไรอะ
คุณหมูพิกกี้
ไม่ใช่หรอก
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมีเป็นสนิมด้วย
นี่ไงพิกกี้สีม่วงเป็นพิกกี้ผู้หิวโหยสีม่วง
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน รูจมูกคนละแบบกันกับคุณหมูพิกกี้
พิกกี้ติดเชื้อเป็นซอมบี้หรือเปล่า
พี่เอกว่าเหมือน เดี๋ยวขอไปดูตรงแสงไฟหน่อยนะ พี่เอกว่าไม่ใช่หมูพิกกี้พี่ฝน
อ้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตัวอื่นไม่ใช่หมูพิกกี้
อ้าวแล้วอะไรเล่า
เดี๋ยวขอหันมาดูก่อนให้ชัดๆ นี่ไง
อะไรอ่ะ
เขาไม่ใช่หมูพิกกี้ เขาเป็นค้างคาวเห็นเปล่า
ค้างคาวแม่ไก่
โอ้โห แม่ไก่ตัวใหญ่มาก
<laughs> อ้าวก็ตัวใหญ่ไง
เดี๋ยวเราไปหาตรงอื่นกันดีกว่า ก่อนอื่นก็จะต้องไปที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็คือฟาร์ม
ฟาร์มงั้นเหรอ
ใช่ ไปฟาร์มไปทางไหนดีอะ
งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าอยากไปแย่แล้ว
เราเดินไปทางนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถไฟไปนะ เพราะว่าฟาร์มอยู่ติดกับที่เกิดของเราใช่ไหมล่ะ
ไหนอะฟาร์ม
นี่ไงทะลุไปข้างหลังนี่ก็เจอฟาร์มแล้ว
โอ้ ขอดูหน่อยว่าจะมีหมูพิกกี้จริงหรือเปล่า
พี่เอกว่าน่าจะหาไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะ หมูพิกกี้อ่ะ นั่นไงฟาร์ม
ไหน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 
ตามมาดิ
นี่ไงกำลังตามไป
นี่ไงอยู่ตรงนี้แหละพี่ฝน
ฮะ เจอแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมเจอง่ายขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าคุณหมูพิกกี้จะต้องง่ายเพราะว่าฟาร์มมีแค่นี้
ฟาร์มมีน้อยแล้วก็เขาอยู่ตรงนี่แอ่งโคลน มีโคลนติดตัวด้วยพี่ฝน
โหอันนี้สวยอ่ะพี่ฝนคิดว่านะแพทนี้หมูพิกกี้สวยที่สุดแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อน เรายังไม่มีสีชมพูไม่ใช่เหรอ
มีแล้วคุณแม่มัมมี่ก็มีไงแล้วก็พิงก์ก็มาแต่ว่าคุณหมูพิกกี้แพทนี้สวยดีอ่ะ
ไม่ใช่ชมพูแบบนี้ชมพูอ่อนๆนะ
ชมพูเหมือนกันหมดนั่นแหละ
เหรอเขาเป็นชมพูเข้มไงพวกนั้นน่ะ
อันนั้นชมพูคุณแม่มัมมี่ชมพูแบ็คพิงค์
เหรอชมพูแบ็คพิงค์เหรอ
อันนี้ชมพูอ่อนๆแล้วก็มีชมพูสีบานเย็น
ชมพูอ่อนๆเอาไปดูตรงปูกันดีกว่าเฮ้ยพี่เอกเจอแล้วอ่ะ
<laughs> นี่จะไม่ฟังแยกประเภทสีชมพูพี่ฝนเหรอ
ของพี่เอกอะชมพูก็คือชมพูเฮ้ยปูมาปูมา
ฮะปูอลาสก้ามา
ฮึบ เรียบร้อยได้แล้วพี่ฝน
ฮะ
ได้แล้ว
ได้อะไรมา
ไม่รู้ตัวเขียวๆมันผักกาด
เหมือนผักกาดเหรอ
เราไปทางนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมี อยู่หลังบ้านหลังหนึ่ง นั่นน่ะเขาอธิบายมาแค่นั้นน่ะ
หลังบ้านหลังหนึ่งหลังตรงเนี้ยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
นั่นไง
เจอเฉยเลยนึกว่าจะหายาก
หลังบ้านหลังหนึ่งก็คือหลังบ้านตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็หลังไหนก็ไม่รู้แหละหลังหนึ่งอ่ะ ได้แล้วพี่ฝน
โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็เราจะไปหาที่ไหนต่อดีนะ
มีคำใบ้ว่าไงอ่ะ
คำใบ้อ๋อใกล้สุดอยู่ตรงนี้ Haunted Mansion
อยู่บ้านผีสิงเหรอ
ใช่อยู่ในบ้านผีสิงไปหากันดีกว่าทุกคน
เอาไปเร็วเข้า
ได้ทีแวะเก็บโคมมาด้วยดีกว่า
เร็ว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 
ตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
นี่เก็บก่อนเลย ปั๊บ
โอ้ เจอแล้วเหรอ
ไม่ใช่เก็บไฟ
อ๋อ
<laughs> มาตามมาเร็วเข้า
กำลังเข้ามาแล้วเนี่ย
ทางนี้ก็จะมีประตูด้านหน้าเนี่ยเราเข้าไปก่อนนะแล้วก็ไปดูพี่เอกว่าจะไม่เปิดนะ
ไม่เปิดอะไรเหรอ
ไม่เปิดกุญแจ
ถ้าไม่มีก็ต้องเปิดกุญแจอยู่ดี
ไม่มีแล้วค่อยย้อนกลับมาดีกว่า ปึ๊บ เราไปข้างในสุดเลยเพราะว่าข้างในสุดไม่ค่อยได้นะ ประตูนี้ก็น่าสนใจนะ
ได้ยังอ่ะ
ในนี้เหมือนจะไม่มีพี่ฝน
มันมีประตูอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่ประตูนี้มีหรือเปล่าเนี่ย
เจอยัง
เจอไหมนะเฮ้ยอยู่นี่เองโหลูกนิดเดียวเอง
โอ้เขาเหลือลูกกระจิ๋วหลิวเดียวเองอ่ะ
นี่เล็กแล้วก็ไม่มีแสงเรืองๆให้เรามองเห็นด้วยนะเนี่ย
เราไปเปิดข้างนอกดีกว่าไหมอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่ออันนี้ไม่เข้านะเพราะข้างในไม่มีแล้วแผ่นนี้ ไปดูข้างนอกกันเดี๋ยวพี่เอกจะต้องไป หมู่บ้านทางเหนือ
หมู่บ้านทางเหนืองั้นเหรอ
นี่ไงหมู่บ้านทางเหนืออันนี้อยู่ใกล้ๆกับพี่ชายของคุณชาว
โอ้หมู่บ้านทางเหนือจะอยู่ตรงนั้นนี่เอง
น่าจะต้องวิ่งผ่าพี่ชายคุณชาวไปถึงจะเจออันนี้อยู่ตรง station แล้วอันนี้อยู่ตรงบ้านที่พังแล้ว โอ้โหอันล่างสุดนี่ดิ Very hidden เลยโอ้โหอยู่ในที่ที่ซ่อนลับมากๆ
ที่ที่หายากที่สุดเหรอ
ในหมู่บ้านทางเหนือ โอ้โห แล้วเขาไปซ่อนไว้ตรงไหนเราต้องรีบไปหาพี่ฝน
งั้นเราก็เริ่มจากพี่ชายคุณชูชูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวไปทางนู้นก็เห็นเอง อ้าวเพื่อนเข้ามา แสดงว่าเพื่อนเพิ่งนั่งรถไฟมาเราไม่เห็น ในนี้ไม่มี ไป
ในหมู่บ้านทางเหนือมันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าบ้านที่พังแล้วเหรอ
นี่ไง หมู่บ้านทางเหนือเนี่ยเลยไปนิดนึงเนี่ยจะมีหมู่บ้านที่พังแล้วอยู่ ไม่ใช่หมู่บ้านเป็นบ้านหลังเดียวที่พังอยู่อ่ะ
อ๋อ
มานี่ตามมาเร็วทุกคน
กำลังตามไปนะตามไป
ตามมาหน้าตามมา ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไม่มี แล้วก็ไปดูตรงนี้
ใน station มีเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกสงสัยข้างบนน่ะ
มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีพี่ฝน
ข้างล่างก็ไม่มีหรอ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เพราะนั่นไงพี่ฝนก็เห็นแล้วเนี่ยเขาอยู่ในสถานี
อยู่ในสถานีอันนี้ง่ายหน่อยนะ แพทนี้จริงๆไม่ค่อยยากนะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นคุณอะไรนะที่มีอะไรนวมอ่ะ
อ๋อ คุณนักมวยไงนักมวย
คุณนักมวยใช่แล้ว
มานี่รีบไปเร็วเข้า เดี๋ยวก่อน
ไปทางไหนต่อ
อันนี้อยู่กับพี่ชายของคุณชาว ส่วน2อันเนี้ยพี่เอกว่าหาค่อนข้างยากนะ แต่ว่าก็ต้องหาพี่ฝน
เราไปหาตรงแถวแถว พี่ชายคุณชาวชาลีก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกอยากหาตรงนี้ก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ในที่ซ่อนในหมู่บ้านทางเหนือ
ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เขาจะซ่อนไว้แถวนี้หรือเปล่านะ
เขาแอบซ่อนไว้ในนี่หรือเปล่าในหลุมถ้ำที่แบบหล่นลงไปอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
ไม่มีอ่ะ พี่เอกดูตามซอกประตูแล้วก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี
เรามาหาตรงนี้แล้วไม่ใช่หรอตรงหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านเรายังไม่ได้เข้าไง ตรงนี้ก็ไม่มี
หายากแฮะคราวนี้
อันนี้เขาซ่อนไว้ไหนอ่ะ
ฝั่งนี้มีเปล่า
ไม่มี อันนี้เข้าไปแล้ว เหลือประตูนี้
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
โอ้โห โล่งมากเลย
เขาไปซ่อนตรงไหนกันแน่นะพี่ฝนยังไม่เห็นเลย
งั้นต้องไปเอาตรงนู้นแล้วแหละ ตรงของพี่ชายชาวอ่ะ
ไปพวกเราไปกันดีกว่า
พี่เอกว่าน่าจะหาง่ายกว่า แล้วก็มีหมู่บ้านที่พังอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วมีบ้านที่พังไม่ใช่หมู่บ้าน
นั่นแหละ มาเร็วเข้าพี่ฝน นั่นไง เจอแล้ว
ไหนอ่ะ
เขียวๆนั่นไง
อ๋ออยู่บนภูเขาเหรอ
ใช่แล้ว รีบไปกันดีกว่า
กำลังตามไป
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
โอ้โหโอ้โหจุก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 โอ้โหจุกจุกไม่ทัน
อ้าว ว่าแล้วเขาไม่มาไล่พี่เอก
จุกไม่ทันอ่ะโดนงับไปแล้วอ่ะ
มานี่ มานี่ ตามมาขึ้นมาทางนี้เร็วเข้า
จุกไม่ทันน่ะ
ฮึบฮึบ วิ่งมาแป๊บเดียวแหละ
มันจะหมดหลอดแล้วอ่ะเลือดอ่ะ
โอ้ นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ฝน
เจอไหมอ่ะ
เก็บแล้วนะปึ๊บ
เอาเก็บเลย
เอาละ เหลืออีกแค่2เท่านั้นเอง
อีก2 skin งั้นเหรอ
ใช่ อีก2สกินนี่ไง ขอดูอีกที
ไหนอ่ะ
อ้าว หายไปไหนแล้วอะ
เอาหาย
อ๋อ โหลดช้านิดหน่อย
อ๋อขึ้นมาช้า
อันนี้จะอยู่ที่ซ่อนลับ อันนี้พี่เอกว่าหายากสุดแล้วล่ะ
แล้วอันบนน่ะ
อันบนเขาบอกว่าอยู่ใน Destroy House นี่ไง อยู่ในบ้านที่พังแล้ว
บ้านที่พังแล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เขาลืมวางไว้เปล่า
เฮ้ยจริง <laughs> เฮ้ยไม่เห็นมีเลย
เขาลืมวางไว้แหงเลย
ไม่ใช่แล้ว
พี่บอลคิดว่าเขาลืม
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างในมีไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ลืมหรอกเอาลงไม่ได้
เขาต้องลืมแน่เลยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อลงได้แล้วพี่ฝน ไม่มี
ลืมแน่นอน
อยู่ไหนเนี่ย หรือว่าไข่จมลงไปบนพื้น
พี่ฝนว่าเขาลืม
ออกไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่คราวหน้าทำไงดีล่ะอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ
งั้นพี่เอกก็เปิดอันที่เก็บมาเมื่อกี้ก่อนได้เปล่า
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เอกเปิดที่เก็บมาก่อนแล้วกันเอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ
ตรงสว่างสว่างนู่นไง
ขี้เกียจไปเอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเปิดที่เก็บมาก่อนวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะ
ได้หมูพิกกี้
ไม่ใช่ดิตัวอื่นที่ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
ค้างคาวแม่ไก่
เอาตรงนี้แล้วกัน
แล้วก็คุณนักมวย
มีคุณนักมวยแล้วก็มีอันอื่นที่ยังไม่ได้เปิดอีกอันนี้เลย
อันนี้คุณเขียว
อะไรอ่ะ
คุณเขียวไง
เขาปูดๆเหมือนเป็นแร่ด้วยพี่ฝน
<laughs> เนี่ยคุณเขียวเป็นมรกตสีเขียว
นี่เหมือนมรกตเลยนะมีเป็นรอยๆเหมือนเป็นผลึกอ่ะ
สวยดี
น่าจะเป็นมรกตอ่ะ เอาละเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่า
อันนี้
อันนี้ นักมวย
อ๋อมีนวมด้วย
เฮ้ยกันชนหน้าเขาเป็นนวมอ่ะ
มีนวมแล้วก็มีหน้ากาก
เขาเรียกเฮดการ์ด
อ้าวหน้ากาก
นั่นแหละเหมือนกันเขาเรียกเฮดการ์ด
นี่พิกกี้
อันนี้พิกกี้เราเปิดไปแล้วแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ผึ้งหรือเปล่า
ผึ้งอะไรอ่ะ
ฮะผึ้งอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเขาใส่หน้ากาก อ๋อ
อะไรเหรอ
ที่เขาขุดน้ำมันน่ะ
อะไรขุดน้ำมันอ่ะ
ที่เขาไปขุดน้ำมันในทะเลอ่ะ
ในทะเลคืออะไรอ่ะ
ใช่ ที่เวลาเขาลงไปข้างล่างแล้วเขาใส่ชุดเหมือนชุดประดาน้ำอ่ะแล้วก็ขุดลงไปอ่ะ
อ๋อชุดดำน้ำลึก
นั่นแหละประมาณนั้นแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ใบไม้
อ๋อเป็นเถาวัลย์พี่ฝน
นี่ไงเป็นใบไม้
เป็นเถาวัลย์พันไปพันมา
หมดยัง
แล้วก็อันนี้เราเก็บได้ในแมนชั่น
โอ้อันนี้สีดำอ่ะ
ผมมืดตื้อๆเอ้ยเดี๋ยวเขามีลำโพงข้างบนนี่เป็นเปรตหัวลำโพงเราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาก็มีพวงมาลัยอยู่ข้างบนหลังเขาด้วยนะ
มีพวงมาลัยด้วยเหรอ
อ๋อใช่แล้วพวงมาลัยไว้เหมือนขับรถอ่ะ
อ๋อแล้วก็อันนี้
ค้างคาวแม่ไก่
ค้างคาวแม่ไก่ที่เราเก็บได้อันแรก
<laughs> ไม่ใช่พี่ฝนไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เอาละสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย